คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่170 ล่อลวงด้วยผลประโยชน์หนึ่งใบไม้รับรู้วสันต์กล่าวเยาะเย้ยตัวเอง มหาเทพ ฉันก็เป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่เหมือนกันหรือ มู่เฉินพยักหน้า บนใบหน้าหนึ่งใบไม้รับรู้วสันต์ดูผิดหวัง เป็นเรื่องดีที่สามารถเคลียร์ดันเจี้ยนมรณะได้ แต่การเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ เรื่องนี้มัน นอกจากนี้ เขายังรู้สึกว่าแผนของมู่เฉินมีโอกาสล้มเหลว เนื่องจากมีอุปกรณ์เช่นหินองค์ประกอบ โทรหาคน 20 คนโดยตรง ไม่ว่าหลังประตูแห่งความตายจะมีสัตว์อสูรกี่ตัวก็ตาม แค่ฆ่าพวกมันให้หมด ทำไมปล่อยให้สหายของคุณทำตัวเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ นี่มันเป็นการไม่ให้เกียรติกันเกินไป คืนฝันบางเบาที่ด้านข้างขมวดคิ้วเล็กน้อย ด้วยสีหน้าเศร้าใจ เธอเข้าใจแล้ว มู่เฉินเรียกเธอเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ แม้ว่าระหว่างเธอกับมู่เฉินจะไม่มีความสัมพันธ์มากนัก แต่ก็มีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่มากก็น้อย ผลลัพธ์นะหรือ ที่แท้ก็เป็นไอ้ผู้ชายเฮงซวย ไม่ เป็นผู้ชายเฮงซวยยังดีเกินไป พวกผู้ชายเฮงซวยอื่นๆ ล้วนแต่หลอกลวงร่างกายหรือเงินทองของหญิงสาว แต่มู่เฉินเป็นยิ่งกว่านั้น ต้องการชีวิตของเธอ ในทีมมี 19 คน มีคนจำนวนมากไม่พอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิก 9 คนของความฝันสีน้ำเงินที่นำโดยหนึ่งใบไม้รับรู้วสันต์ผู้เล่นกิวใหญ่ทุกคนมีความเย่อหยิ่งที่อธิบายไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะหนึ่งใบไม้รับรู้วสันต์พวกเขาจะทนมู่เฉินได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าทุกคนไม่พอใจ มู่เฉินพูดอย่างใจเย็น พวกคุณรู้ไหมว่าดันเจี้ยนมรณะนี้จะผลิตทรัพยากรอะไร ความตายที่บ้าคลั่งถามอย่างร่วมมือ อะไร หินเสริมกำลังอุปกรณ์ บางคนในทีมเบิกตากว้างทันที ในร้านช่างตีเหล็กในเมืองหลัก จะมีการขาย prop ที่เรียกว่าเตาเสริมกำลัง สามารถซื้อได้จาก NPC เจ้าของร้านช่างตีเหล็ก เช่นเดียวกับข้อมูลที่ปรับปรุงแล้วบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของรุ่งอรุณเกี่ยวกับเตาเสริมกำลัง พอที่จะสรุปได้ตามนี้ เตาเสริมกำลังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์ได้ แต่ต้องการวัสดุที่เรียกว่าหินเสริมกำลัง หินเสริมกำลังคือทรัพยากรที่ได้รับในดันเจี้ยนเท่านั้น จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าหินเสริมกำลังถูกผลิตในดันเจี้ยนใด สิ่งเดียวที่รู้คือราคาของหินเสริมกำลังนั้นไม่ต่ำอย่างแน่นอน จุดนี้มีอธิบายไว้ในเว็บไซต์ทางการด้วย ความสำคัญและความหายากของหินเสริมกำลัง ไม่น้อยไปกว่าอัญมณีและอักษรรูน กิลด์ กลุ่ม คลับ และสตูดิโอหลักทั้งหมดกำลังตรวจสอบเพื่อค้นหาดันเจี้ยนของหินเสริมกำลัง เช่นเดียวกับความฝันสีน้ำเงินที่อยู่เบื้องหลังหนึ่งใบไม้รับรู้วสันต์เมื่อได้รู้ว่าดันเจี้ยนมรณะเป็นดันเจี้ยนหินเสริมกำลัง หนึ่งใบไม้รับรู้วสันต์รีบถาม จริงหรือ มันเป็นเรื่องจริง มู่เฉินกล่าว หลังจากหยุดชั่วคราวมู่เฉินพูดต่อ ฉันคงไม่ต้องพูดมากกว่านี้เกี่ยวกับความหายากของหินเสริมกำลัง หากต้องการเคลียร์ดันเจี้ยนนี้ ต้องใช้หินองค์ประกอบเป็นไอเทมเสริม และไอเทมนี้ ในตอนนี้ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ มีฉันเพียงคนเดียวที่มี ถ้าคุณช่วยฉันในครั้งนี้ ในอนาคต ฉันจะให้คุณยืมหินองค์ประกอบโดยไม่มีเงื่อนไขหรือค่าธรรมเนียมเป็นอย่างไร หลายคนรู้สึกพอใจกับเงื่อนไขของมู่เฉิน เหมือนที่มู่เฉินกล่าว หากคุณต้องการท้าทายดันเจี้ยนมรณะให้สำเร็จ ต้องพึ่งพาโชค และต้องเลือกประตูเป็นได้ทุกครั้งเพื่อผ่านด่าน เป็นที่ทราบกันว่า ในการท้าทายดันเจี้ยนมรณะ สถิติที่ดีที่สุดของผู้เล่นคือ 7 ครั้ง ทั้ง 7 ครั้งโชคดีที่เลือกประตูเป็น ครั้งที่ 8 ผู้เล่นคนนั้นโชคไม่ดีนัก เลือกได้ประตูตาย จึงถูกสัตว์อสูรหลังประตูฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผ่านได้ 7 ประตูถือว่าโชคดีไม่เลว แต่ไม่มีใครรู้ว่าทั้งหมดมีกี่ห้องโถงและต้องเลือกกี่ครั้ง ทุกอย่างยังคลุมเครือ หินองค์ประกอบในมือของมู่เฉิน เกรงว่าเป็นเพียงทางเดียวในการเคลียร์ดันเจี้ยนมรณะ หินเสริมกำลังมีใครไม่ต้องการ เนื่องจากมู่เฉินยินยอมที่จะให้พวกเขายืมหินองค์ประกอบได้โดยไม่มีเงื่อนไขในอนาคต ถ้าเป็นเช่นนี้ แค่เป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ทำไมจะไม่ได้ ให้มากกว่านี้ก็ยังได้หนึ่งใบไม้รับรู้วสันตกลงทันที สมาชิก9คนของกิลด์ความฝันสีน้ำเงินเชื่อฟังคำสั่งของหนึ่งใบไม้รับรู้วสัน แน่นอนไม่มีคำตอบที่สอง นอกจากนี้ หากดันเจี้ยนมรณะถูกเคลียร์จริงๆ จะมีการประกาศให้โลกรู้อย่างแน่นอน หลังจากพวกเขากลับมาที่กิลด์พวกเขาก็จะได้หน้าเช่นกัน คืนฝันบางเบาพูดคุยกับเพื่อนสาวทั้งสามอยู่พักหนึ่ง เป็นอันว่าตอนนี้เข้าสู่ดันเจี้ยนมรณะแล้ว มีหนทางสายเดียวคือความตาย เป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่คือความตาย และการเลิกเล่นก็คือความตายเช่นกัน ถ้าเช่นนั้นทำไมคุณไม่ช่วยมหาเทพเชิญอ้าย คืนฝันบางเบาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อเหลือบมองรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของมู่เฉิน กัดริมฝีปากของเธอ ตอนนี้เธอจึงรู้ว่าสุนัขเลียมีรสชาติเป็นอย่างไร มันเจ็บปวดใจมาก ถึงอย่างไรเธอเป็นถึงดอกไม้ประจำแผนกของมหาวิทยาลัยจินหนาน ความตายที่บ้าคลั่งและคนอื่นดูปกติดี ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพร้อมจะเป็นอาหารสัตว์ มีเพียงสุภาพอ่อนโยนคนเดียว เขาต้องการที่จะถอนตัวออกจากดันเจี้ยน เขาไม่ต้องการเป็นอาหารสัตว์ของมู่เฉิน ความตายที่บ้าคลั่งประหลาดใจพูดว่า พี่น้อง ที่นี่คือดันเจี้ยนมรณะ คุณไม่อาจออกไประหว่างทางได้ ยิ่งไปกว่านั้น จะทำให้มหาเทพมีคนไม่ครบ 20 คน การจะจากไปตอนนี้ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนขี้โกงหรือ สุภาพอ่อนโยนยิ้มพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันมีวิธีของฉันเองมู่เฉินพูดอย่างเฉยเมยในตัวคุณคงมีมวลคาถากลับเมืองสินะมวลคาถากลับเมืองสามารถทำให้กลับเมืองได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่รอบนอกหรือในดันเจี้ยนก็สามารถใช้ได้ได้มาจากสัตว์อสูรหีบที่พบตามพื้นที่รอบนอกและพ่อค้าลึกลับสุภาพอ่อนโยนไม่เชื่อฟังคำพูดของมู่เฉินไม่ยอมถอดอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนที่จะเข้าสู่ดันเจี้ยนมู่เฉินรู้สึกในเวลานั้นว่าชายคนนี้คงมีหนทางเผื่อไว้ไม่เช่นนั้นคงจะไม่ทำท่าใหญ่โตขนาดนี้ชายคนนี้ชอบขายและโกงเพื่อนร่วมทีมแน่นอนว่าในช่วงเวลาวิกฤตนี้เขาเริ่มสร้างปัญหาอีกครั้งสุภาพอ่อนโยนพูดด้วยรอยยิ้มมหาเทพเดาถูกฉันมีมวลคาถากลับเมืองถ้าเช่นนั้นคุณต้องการที่จะจากไปตอนนี้เลยหรือไม่มู่เฉินถามด้วยรอยยิ้มสุภาพอ่อนโยนยิ้มพูดว่าฮ่าฮ่าฉันยังไม่ได้ถอดอุปกรณ์ของฉันถ้าฉันตายในดันเจี้ยนการสูญเสียนั้นไม่เล็กน้อยถ้ามหาเทพยินดีที่จะชดเชยการสูญเสียอุปกรณ์ให้ฉัน ฉันยังคงร่วมมือเหมือนเดิมมู่เฉินส่ายศีรษะถามว่าคุณแน่ใจต้องการที่จะเลิกใช่สุภาพอ่อนโยนตอบก่อนมาที่นี่เขาได้ตัดสินใจแล้วเขาเพียงต้องการทราบวิธีเคลียร์ดันเจี้ยนมรณะจากปากของมู่เฉินจากนั้นใช้ประโยชน์ในขณะที่มู่เฉินและคนอื่นๆยังติดอยู่ในดันเจี้ยนไม่สามารถออกไปได้เริ่มจากที่เขาสามารถออกไปก่อนขายวิธีเคลียร์ดันเจี้ยนให้กับพ่อค้าข่าวกรองบนเว็บไซต์ตลาดมืดตลาดมืดมี2แห่งตลาดมืดในโลกรุ่งอรุณหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าตลาดมืดออนไลน์เว็บไซต์ตลาดมืดมีอยู่ในโลกแห่งความจริงอยู่แล้วอีกแห่งเรียกว่าตลาดมืดออฟไลน์ผู้ค้าข้อมูลนอกจาก NPC ยังมีพ่อค้าข่าวกรองที่ผู้เล่นทำหน้าที่เป็นผู้ค้ามีคนไม่น้อยที่สนใจข้อมูลการท้าทายดันเจี้ยนมรณะสุภาพอ่อนโยนพบผู้ซื้อเมื่อวันนี้เพียงรอให้มู่เฉินบอกกลยุทธ์ขณะที่สุภาพอ่อนโยนหยิบม้วนคาถากลับเมืองกำลังจะใช้มันเพื่อออกจากดันเจี้ยนมู่เฉินยิ้มพูดว่าในเมื่อคุณกำลังจะจากไปให้ฉันช่วยเก็บรักษาม้วนคาถากลับเมืองแทนคุณดีหรือไม่สุภาพอ่อนโยนถามว่าคุณหมายความว่าอย่างไรความหมายคือฉันต้องการฆ่าคุณหลังจากพูดจบมู่เฉินก็ยกมือขึ้นยิงดัชนีแห่งการทำลายล้างออกไปมันพุ่งตรงเข้าหาสุภาพอ่อนโยนสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับเขาในทันที